ความอ้วนความผอมหรือความพอใจเนี่ยมันจะพอดีอยู่ตรงไหนวันนี้นะคะคุณหมอฐานิสรจะมาอธิบายให้เราทราบอ้วนหรือไม่อ้วนมันมีขีดวัดที่วัดได้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกอย่างเดียว
ขั้นต้นก็คือจะรู้ได้อย่างไรว่าเราอ้วนหรือเปล่า อันที่หนึ่งก็คือเช็คด้วยตัวเองนะคะ ดูเอวค่ะ วัดรอบเอวง่ายที่สุดเลยนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือค่าดัชนีมวลกายนะคะ ค่าแต่ก่อนเนี่ยเราจะยึดถือกันที่ประมาณค่า ยี่สิบห้า ค่ะ ระยะหลังเนี่ยเขาก็พบว่า ถ้าในคนเอเชียปกติอาจจะถึงแค่ ยี่สิบสอง ถ้า ยี่สิบสาม ขึ้นไปแสดงว่าเริ่มท้วม เราพยายามใส่ผักเข้าไปในแต่ละมื้อของเรา เช่นอาหารจานหนึ่งเนี่ยนะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยให้เป็นพวกผัก แล้วที่เหลือเนี่ยเศษหนึ่งสี่ค่ะ ก็จะเป็นพวกโปรตีน อีกเศษหนึ่งสี่เป็นคาร์โบไฮเดรต
เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแบบโฆษณาว่ากินแล้วแบบมี burn มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันจะส่งผลอันตรายหรือเปล่าคะ
สารบางอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกกระวนกระวายหรือความดันเพิ่มขึ้นก็ได้ คือมันมีหลายชนิดนะคะ จะต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง ถ้าจะให้ดีปรึกษาคุณหมอก่อนดีกว่าค่ะ
แต่เคล็ดลับยังไม่หมดเท่านี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลูกหมีเลยค่ะ
เรื่องของเซลลูไลท์ก็มี เป็นคนยิ่งปีปีที่ผ่านมาเนี่ยนอนดึกทานอาหารแบบตลอดทั้งคืนสามเดือนแรกมันยังไม่เห็นผลหกเดือนแล้วเริ่มมาเริ่มมาเซลลูไลท์เยอะมาก จริงๆค่ะตอนนี้ก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเบาบางลงเพราะว่ากลับไปออกกำลังกายแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ก็มีวิธีการรักษาก็อย่างที่คุณลูกหมีบอกคือดูแลเรื่องอาหาร อย่าให้อ้วนเร็วค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายนี่คือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็รับประทานทานน้ำเยอะๆค่ะ แล้วก็อย่าอย่าใส่เสื้อผ้าที่รัดๆ เพื่อให้เกิดการไหลเวียนดีขึ้น
อ๋อค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นก็คือวิทยาการทางการแพทย์
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกอย่างที่อยากจะรบกวนนิดนึงอะค่ะมันมีท่าโพสเกี่ยวกับบุคลิกภาพอะไรที่ที่ทำให้ดูเพรียวไหมคะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูป
ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ อ๋อ ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย ส่วนที่สำคัญที่สุดของผู้หญิงนะคะโดยที่ผู้ชายไม่มีคือสะโพกใส่สะโพกนิดนึงโอ้โหเซ็กซี่แล้วมันเป็นความเป็นผู้หญิงออกมาถ่ายรูปก็ปุ๊บ
เนี่ย
ค่ะบิดไปเลยเหมือนเราเนี่ยยืนเต้นอย่างนี้ใช่ไหมใช้สะโพกบิดไปเลย
ให้กำลังใจนะคะสำหรับทุกๆท่านสำคัญมากนะคะลดน้ำหนักแล้วเอ่อเรามีหุ่นดีขึ้นนะคะเรามีสุขภาพดีขึ้นเรามีความมั่นใจมากขึ้นทุกๆอย่างในชีวิตก็จะเราจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ
โหสุดยอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ